เคยได้โปรโมทขึ้นเป็นหัวหน้าเว้ย แล้วสุดท้ายปฏิเสธไป แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเดินมาบอกว่า เอส ทำไมมึงไม่รับโอกาสนี้ไว้วะ โอกาสเชี่ยเลยวะพี่ งานก็หนัก เงินก็ได้เพิ่มขึ้นนิดเดียวเหมือนเงินทอน พี่คนนั้นก็บอก ก็เนี่ยมึงคิดแบบนี้ไง และชีวิตมึงอาจจะติดอยู่แบบเนี้ยไปอีกห้าปีสิบปีเลยนะเว้ย วันนั้นก็เลยกลับมานั่งคิดเนาะ แล้วก็นั่งทบทวนแล้วแบบ อ่ะ อย่างแรกต้องยอมรับก่อนว่าการได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของบริษัทนี้เนี่ย พี่ได้เงินเพิ่มขึ้นอ่ะนิดเดียวจริงๆเว้ย แต่สิ่งที่มันได้กลับมาก็คือตัวพี่อ่ะจะมีทักษะในการควบคุมคนมากขึ้น และตัวพี่เนี่ยจะมีอำนาจในการต่อรองในวันที่เขาเนี่ยจะโปรโมทหรือทำวัด เค พี ไอ ใดๆก็แล้วแต่ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ พี่เองจะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องคนหลังๆได้ เพราะไอ้คนก่อนหน้านี้แม่งเป็นตัวอย่างที่เชี่ยมากสำหรับพี่ วันนี้ใครก็แล้วแต่นะเว้ยที่เรามีเป้าหมายในชีวิตนะว่าแบบอยากจะเติบโตมากกว่านี้แล้วมี offer หัวหน้าเข้ามามึงรับไว้เลย ต่อให้งานมันจะเหนื่อยมากขึ้นหนักมากขึ้นแต่เชื่อพี่เถอะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือตัวมึงเอง แต่ถ้าวันนี้มึงไม่ได้มีเป้าหมายอะไรในชีวิต เออ มึงไม่ได้อยากเติบโตแล้วอ่ะ จะอยู่ตำแหน่งเดิมก็ไม่ผิดนะเว้ย เพราะทุกคนมีเป้าหมายชีวิตที่มันต่างกัน ใครก็แล้วแต่ที่เคยได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้า แล้วรับหรือไม่รับปฏิเสธหรือตอบรับเพราะเหตุผลอะไรเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อย พี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ